สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบพ้อกับบ่าวหรีด อ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้ได้ตำป่าครับ นี่ครับ แซ่บๆ ครับ มามามา กินกับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แหละครับ มา โอ้ย พุ้นนะ จานบักใหญ่เลยครับ มา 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 มื้อนี้ได้ โอ้ นี่ เนี่ย ได้หนวดปลาหมึกครับนี่ เบิ่ง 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 พุ้นนะ หนวดปลาหมึกแซ่บๆ ใส่กับบักหอยครับ บักหอยนา บักหอยนาเนาะนี่ครับ อยู่ในทุ่งนานี่ครับ นี่นะ หัว มา มาพี่น้อง มา มาเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนามาเด้อครับ โอ้ บรรยากาศเขียวๆ ครับ งามๆ โอ้ย เที่ยงๆ ครับ มื้อนี้ ได้ส้มตำเที่ยงๆ ตำป่าบ้านเฮานี่แหละครับ พุ้นนะ ครับ เริ่มหนวดหมึก กรอบๆ โอ้ แซ่บครับ แซ่บครับ หมึกหอย มันยังไงเลย บ่ถนัดเนาะครับ ใส่ส้อม มือดีกว่า พี่น้องเอ้ย ยังแซ่บ ผักสะแหน่เก็บเอาในสวนนี่ครับ ผักบ่ได้ซื้อหรอกครับ มันได้เก็บเอาอยู่นานะครับ แซ่บๆ มาเด้อ หนวดหมึกกรอบๆ มา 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 สดใสกัน คำยังไง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ปูนาบ้านเฮาเลยครับ คักๆๆ แซ่บคักพี่น้อง มา มา มาบักหอย บรรยากาศดีดีพี่น้อง เขากำลังงาม เขียวดีงามดีพี่น้อง ปลาหมึก ข้างหลังนี่ก็สาเลี้ยงปลาเด้พี่น้อง เลี้ยงปลาตะเพียน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตั้งว่าจะเอาขึ้นมาลาบสู่พี่สู่น้องกินอยู่ แต่เอาบ่ได้ครับ น้ำมันหลาย แซ่บคัก ผู้ใดอยู่ไสคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับ อยากให้บ่าวหรีดจัดเมนูใดก็เอาเด้อครับ เมนูบ้านเฮา มา ใส่จนจักสองหัวเลยเนาะครับเนาะ มาเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้อยู่เมืองนอกเป็นไงเนาะ กรุบกรุบ หนวดปลาหมึกกรุบกรุบครับ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ซดใส่กันโลดนี่ครับ หัวบักหอยนี่ไว้ ปูนาบ้านเฮา กรอบๆ ปลาหมึก จวดจัดพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดเผ็ด โอ้ เข้ากันดีครับกับพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศ ตำบักหุ่ง หัวบักหอย ปลาหมึก หอยมันหัวใหญ่คักฮะ หน่อไม้ ลืมบอก หน่อไม้ก็อยู่นาครับ แซ่บคัก ว้า เผ็ดเผ็ดเผ็ด ผักงามงามอยู่ในสวนนี่ครับ งามเลย มื้อนี้บ่าวหรีดไปเก็บหลายครับ กินบ่หมดเสียดาย ครับ เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะหาเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับ ขอกำลังแรงใจนำเด้อครับ ขอบคุณครับ